ดีและตอนอนี้เรากำลังจะไปทีดันสองนะงเต่าเรา,ซ,าซื้อราไกินเบอร์นี่หนาสวัสดีนะเล้วมองดีป่าค่ะ นี่กาจาะจำพัสปอร์ตออกเรียบร้อยเนาะเอากำลังยางไปฟังไทยและตอนนี้กะเขาไปอีมงเนาะตอนนี้ราแฟอยู่ในอุโมงค์เนาะกำลัง ขามไปดานข้าเทียไทยนั่นเองแต่ตอนนี้ข้าขาม,มาหอดังไทยแล้วเนาะมาเวกินกว๋วยเตี๋ยว และตอนนี้เข้ากับยางขึ้นมาอยู่ที่คิวรถนอกเพื่อจะต่อรถจากซองเมกไปอ่าตัวเมืองอุบลเนาะคันนี้เลยเจ้าจะขี่ขึ้นรถแล้วจ้า ค่ารถจากอาซองเมกไปอุบลแมนหนึ่งบาทเนาะทุกคนหลังจากที่ขี่รถจากซองเม็กมาฮอดอุบลเนาะเฮาได้ขามฝากทางมาเบื้องนี้เพราะว่าเบื้องนี้เป็นคิวรถนคอนไซแอร์ A, ่ีว่าาจะขี่จากอุบลไปหาหลี่องนั่นเองแต่ว่าบ่บหันฮอดมงขึ้นรถเทอ่อเนาะเฮาจึงพาดกันไปรอขามเวลาเนาะรออยู่บิ๊กซีเึ่งว่าใกลๆกับคิวรถเลย กี้เ็นแบบป่ะปีนจ้า,าหลังจากที่เมื่อยางรอเนาะเข้าไดมา่ายอยู่ขี่รถนั่นเองซึ่งว่ารถข้งเข้าออกตอนอเจนมุงยางเนาะนี่ก่ะเจนมุงยางแล้วแล้วเขาก็ได้ขึ้นรถแล้วรถของเพื่นเป็นแบบ VIP ทุกคนสะอาดสะอางประคมกับใส่สูให้ทักเน พนักงานคือบริการดีแห้งทุกคนปานขืน่นย่นเลยมีขนมห้ยแล้วก็นมห้มีน้ำดื่มหหนึ่งตุกแล้วก็เขากล่องหนึ่งกล่องเนะะาะราคาหนิแมนอเก่าลอยปลายเกือ,อบหนึ่งพันบาทน,นะทุกคนแล้วตอนนี้เข้ากัฮอดและย่องแล้วแต่ว่ายังว่าหน,นอดคิวเนาะจะน้อยกับฮอดคิวแล้วทุกคนฮอดคิวแล้วเข้าก็จะนางลดส่วนโตกลับบ้านเนาะ หอดแล้วตอนนี้เขากำลังนั่งรดส่วนตัวกับบานทางกับบานกับเป็นทะเลทุกคนได้เห็นทะเลแล้วในหอบ4หาหาปีเนาะทะเลอยู่นี่กะถือวางงามเลทุกคนหื้อว่วิวมันยามันกระดเนาะอยู่นี่เอินว่าหาแสงจันทร์จังหวัดร่ยองเด้อทุกคนถ้ายพายังมาเที่ยวกับมาเที่ยวได้เด้อทะเลงาม,มแล้วก็สงบดีเนาะ มีสายห่องอีทุกคนมือนนีนอากาศดีหลังจากฝนตกสำหรับคลิปเนกับเจ้าเพียงสำนีเดี๋ยวห้าไปต่อ EP พสเนาะถ้าจะพาพไปเดียวใส่ฝากติดตามในเด้อทุกคน